สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับนายเอ อะเมซอนนะครับผม นะครับ วันนี้นะครับจะเราจะมาเปิดเลทรุ่นอะไรกันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ นี่ครับ เป็นเลทนะครับ น้ำหนักสี่บาทนะครับ นะครับ นี่เรามาเปิดดูกันครับ รายการไหนอะไรยังไง เดี๋ยวต้องแกะซีนดีๆหน่อย เดี๋ยววันนี้เปิดซีนพร้อมกันเลยครับ เป็นรายการไหนอะไรยังไงนะครับ เป็นเลทนะครับ รายการเลทเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นรุ่นอะไร นะครับ เพื่อนๆที่พี่ที่ชมไปแล้ว เปิดมาอย่างนี้ก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเป็นรายการไหน นะครับ มา เปิดไปเลย นะครับมา เปิดไปพร้อมๆกันครับวันนี้ รายการนี้บอกว่าแบบเป็นเลทของที่สุดแห่งเลทนะครับ นี่ครับ เป็นเลสเลื่อนสมณศักดิ์ครับ เออ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมครับ วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เลทน้ำหนักสี่บาทมา เดี๋ยวเรามาเปิดดูครับว่า ข้างในเป็นรายการไหนได้เลขโค้ดอะไรครับ เดี๋ยวเรามาเปิดดูด้วยกันครับมานะครับ เผื่อได้เลขสวยนะ เออ เปิดดูด้วยกันเลยครับ แต่ละรายการสร้างน้อยนะครับ ราคาบอกเลยว่า สถานการณ์ตอนนี้นะครับ ราคาไม่ตกนะครับ เพราะว่าขึ้นชื่อด้วยเลื่อนนะครับพี่ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ เออ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่าความสวยงามของเลทรุ่นนี้ที่บอกว่าที่สุดของที่สุดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มา เปิดเลย เปิดเลยครับ มีอะไรแถมไหม มีอะไรแถมไหมครับ มีอะไรแถมไหม เลทเนื้อเงินนะครับ ท่านผู้ชม เป็นเลทเนื้อเงินสี่บาทนะครับ โอ้โห รายการนี้นะครับผม ลงยาแดงครับ ขอบแดงนะครับ พื้นน้ำเงินนะครับ ในซุ้มสีแดงครับ ลงยาจีวรหลวงพ่อครับ โอ้โห ดู งานสวยมากครับ ดูครับ โอ้โห ช่ำๆครับ ช่ำๆครับ อือหือ ดูพัดยศนี่เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินขนาดสี่บาทนะครับ เนื้อเงินขนาดสี่บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาเทียบข้อมือดูนะครับ โอ้โห สวยมากครับ พอดีข้อมือเลยนะครับ ความยาวน่าจะประมาณเจ็ดนิ้ว นะครับ ความยาวประมาณเจ็ดนิ้ว พอดีข้อมือเลยครับ นี่ครับ พอดีข้อมือเลย ผู้ชายใส่ได้นะครับ แน่นอนถ้าสี่บาทเนี่ย โอ้โห สวยจริงๆครับ นี่ นะครับ โอ้โห เนื้อเงิน สวยจริงครับ สวยมาก สวยมากนะครับ อ่ะเรามาลุ้นเลขโค้ดครับว่าเลขโค้ดได้เลขอะไร เลขกี่หลัก เลขสี่หลักครับท่านผู้ชม ดูเลขสี่หลักเป็นเลขอะไรนะครับ สอง แปดเอ้ยสองเจ็ดแปดศูนย์ครับสองเจ็ดแปดศูนย์นะครับ เออโอ้โหอ๋อนี่เขาจะเป็นต่อโค้ด จีนตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ นะครับโอ้โหเนื้อเงินครับ นี่ครับโอ้โห สวยๆแบบนี้นะครับ เก็บได้ต้องเก็บเลยนะครับสำหรับพี่ๆที่นักสะสมนะครับ บูชาพระอนาคตมาแน่นอนนะครับอนาคตแรงแน่นอนดูครับ สวยมากนะครับสวยมากสวยมาก นะครับโอเคในสำหรับวันนี้นะครับมีเลสเลื่อนสมณศักดิ์แล้วใช่ไหมเดี๋ยวผม มันคลิปมันจะสั้นเกินไปเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ หาเลสรุ่นอื่นมาด้วยนะครับเดี๋ยวหาเลสรุ่นอื่นมาด้วยนะครับ แต่จริงๆรุ่นนี้ออกมาก่อนนะรุ่นนี้ออกมาก่อน ก่อนเพื่อนเลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาเปิดอ่าที่ระลึก นะครับที่ระลึกครบร้อยปีกันนะครับ ที่ระลึกครบรอบร้อยปีนะครับมามาดูเลย อ่าคลิปมันจะได้ไม่สั้นเกินไปนะครับนี่เป็นรายการธงชาติเนื้ออัปปาก้าครับ นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าแบบนี้นะครับลักษณะจะเป็นเสือนะครับสองฝั่งนะครับลายธงชาตินะครับ ตอกกรรมการครับ นี่ตอกกก หมายเลขโค้ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะครับอุ้ยเลขสวยนะเนี่ยหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้านะเลขสวยเลขสวย นะครับ เลขสวยเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวาง วางเรียงไว้ก่อนนะครับ นะครับ นี่ก็น่าจะ เกือบจะสิ้นเดือนกันยาแล้วครับวันนี้นะครับ และอีกรายการหนึ่งสวยมากครับนี่ ที่ระลึกครบรอบร้อยปีหลวงพ่อพัฒน์เหมือนกันหูลงยาแดงสวยจัดเลยนะครับ รายการนี้สวยจัดเลยนะครับ โหเด้งๆเลยครับเดี๋ยวดู โอ้โหรายการนี้สวยนะเนี่ยนะครับรายการนี้สวยอ่ะ อันนี้เป็นรายการอาปาก้านะครับ เลขโค้ดนะครับหนึ่งสองหกหนึ่งเออเลขสวยใช้ได้นะครับ ต่อกรรมการนะครับกกนะครับนี่ที่ระลึกครบร้อยปีนะครับผม อ่ะนะครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวแนะนำนะครับนำเสนอรายการเลทก็จะมีประมาณนี้นะครับรายการเลทจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดนะครับสนใจติดต่อสอบถามรายการอะไรนะครับผมทิ้งข้อมูลไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอแล้วนะครับพี่ๆท่านใดนะครับเข้ามาแล้วลองแอดไลน์แอดเฟซหรือว่าโทรศัพท์มาพูดคุยกันได้นะครับผม นะครับผมว่าคลิปนี้นะครับหวังว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับจะได้ความรู้นะครับความบันเทิงนะครับกับคลิปที่ผมได้ทำมาให้นะครับยังไงวันนี้นะครับผมนายเออะเมซอนนะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะมีรายการพระรายการอะไรมาเสนอมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านรับชมรับฟังกันนะครับก็คอยติดตามด้วยกดอะไรก็ได้กดกระดิ่งกดถูกใจกด subscribe กดอะไรก็ได้ครับที่มันกดได้นะครับผมสำหรับวันนี้นายเอ อะเมซอน ขอบพระคุณครับและกราบสวัสดีครับ